กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกม BLEACH นะครับผมที่จะเข้า store ไทยนะก็มาดู gameplay นะก็ระบุวันแล้วว่าเปิดช่วงเดือนไหนนะก็จะเปิดช่วงเดือนมีนาคมนี้นะต้นเดือนมีนาคมก็ เหลือประมาณเดือนกว่าๆนะก็อดใจรอแล้วกันนะก่อนจะไปดู gameplay นะ ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเนี่ย มาแล้วครับผม นี่ฮะวันพังแมนนะฮะแพ็คตามนี้เลยครับไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะทักมาที่เพจได้เลยจะมีแอดมินบริการนะลิงก์ปักหมุดให้ใต้คลิปทุกคลิป stream ทุกอันนะปักหมุดอยู่ข้างบนนะ ยังไงก็ เติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพนะฮะแล้วก็แบ็คโคเวอร์และอีกหลายเกม store ไทยนะ มีหมดทุกเกมนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน เนี่ยติด tier list นะฮะซุยฟงโคตรเก่งปู่นะฮะงินก็โคตรเก่งนะผมบอกให้เลย แจ่มหลายตัวมากนะฮะ แต่พวกนี้ก็หาเศษ ไว้อัพขึ้นมานะ เปิดจริงผมจะคอยบอกด้วยว่าตัวไหนเก่งมากอันนี้ก็น่าจะเก่งเหมือนกันนะ เก่งหลายตัวอยู่ครับผม นี่ตัวละครมีเยอะมากมาย ปลามานี้ณตอนนี้ของ store นี้นะฮะ ไปลุยให้ดูเลย นี่ครับทีม เฮ้ยเดี๋ยว ผมไปกดอะไรเล่นวะเนี่ย นี่ตรงอันนี้ ไม่รู้ไหวไหม <laughs> อย่าไปได้เล่นเลยนะตอนนั้น stream ไปประมาณ2 stream เองนะ นี่ทีมผมใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เน้นซุยฟงกับงินนะผม เนี่ยซุยฟงโคตรแรงนะ เนี่ยภาพจะเป็นแบบนี้เลยครับที่จะเข้า store ไทยแล้วก็มีภาษาไทยนะ แม่งงินฟันแม่ง20,000 กว่านะ นี่เพิ่งได้งินมานะผมยังไม่ได้อัพเลยมากมายนะ ซุยฟงนี่คืออยู่ tier S นะช่วงแรก ถ้าจะเลือกนะของ store นอกมาเลือกได้นะหนึ่งตัว ผมก็เลือกซุยฟงมานะ แต่ของ store ไทยไม่รู้จะใจดีแบบนี้หรือเปล่านะแต่ store นอกนี่แจกเยอะมาก ยินนะถึงจะเป็น tier รองลงมานะแต่ว่า ดีมาก มีน้องคนหนึ่งทำยินเป็น5 ดาวโคตรโหด เนี่ย gameplay ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้ก็ buff นี่เจอแล้วครับ เคมปาจิโคตรเท่ไหม ตัวมันจะเป็นรูปร่างสูงใหญ่แบบนี้นะ รับรองสนุกแน่นอนนะ เล่นกันให้ยับเลยเพราะว่าเราเป็นสาวกเกม BLEACH อยู่แล้วนะ แล้วที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยววันใกล้เปิดจริงพยายามพาเล่น store นอกคอยระบุ คอยระบอกระบบนะ ว่ามีอะไรบ้างนะยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมปล่อย auto นะ นี่ ก็ตัวซ้ำก็มาอัพดาวนะ ไอเซนก็เก่งทุกร่างอยู่แล้ว <laughs> ลูกรัก GM เนี่ย ลองแบบไม่ต้อง auto นะฮะลองดูคูณ2เนี่ยมันจะมี skill ให้เลือกใช้ครับเนี่ย แล้วก็เลือกใช้แบบให้เหมาะสมเนี่ย3 skill นะ25,000ซุยฟงเดี๋ยวไอ้ skill บนมันจะเป็น skill ผสานนะผม ไอ้ตัวนี้ก็ buff ไปนะผม ไม่รู้ buff อะไรผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นแปลอยู่นะไอ้ เพกอะครับผมที่ผมใช้เพราะว่า มันสามารถ มันมีดาวตัวแจก มีดาวตัวแจกเยอะ ใช้ได้อยู่นะ อันนี้เราจะใช้นี่เลยก็ได้เลือกตัวก็ได้ครับแล้วก็ใช้ แตก โหดจัดนะฮะตัวนี้ พี่ซุย skill ประสานใช้ได้นะแต่จะให้เต็มหลอดก็ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นเลยนะอันนี้ก็ใช้ได้ นะ เดี๋ยวจะให้ดีก็ เอาให้เต็มเลย ผมเพิ่งเล่นไอดีนี้เล่นได้ประมาณ2วันเองนะ เดี๋ยวพาไปดูระบบข้างนอกนะอันนี้ให้ดูก่อน ให้ดูความสวยงาม store นอกก็เปิดมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยยังเข้าไม่ได้เลยครับ จัดไปเปี้ยงนะ buff ไปลูก มันก็ไม่ขึ้น buff ให้บนหัวด้วยนะ <laughs> มองออก มัน buff อะไรสักอย่างเลยผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้นผมไปแปลอยู่ กดค้างแปลได้ไหมก็ไม่ได้เอ้ยได้เว้ยเนี่ย ได้นะ เดี๋ยวไปให้ดูเลย buff อะไร ได้ทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยอุ้ยตายแล้ว3ดาวเลยนะ ง่ายจัด อ่ะไปดูระบบข้างนอกคร่าวๆนะ อันนี้ก็7วันนะกิจกรรม แต่ว่า store ไทยไม่รู้จะแจกเหมือนของนี้หรือเปล่าแต่ผมว่าก็ ไม่น่าจะต่างกันมากนะ เดี๋ยวจะมี store ไทยไม่รู้จะมีตู้ไอปู่มาหรือเปล่าเนี่ย ว่าตู้ปู่มาก่อนเนี่ย limited ของดีเลยนะ นี่ผมก็เล่นอยู่เซิร์ฟนอก58อันนี้ก็รับของนะธรรมดาเนี่ย ของฟรี นี่ ก็มี VP ครับ ก็จะมีแต้มซื้อฟรีด้วยนะประมาณนั้น ซื้อได้ปะเนี่ย ได้ปะ ไม่ได้เสียตังค์นะ <laughs> ออกก่อนออกก่อน เสียตังค์เสียตังค์ แล้วก็เปิดกระชา อันนี้เป็นระบบไอ้อะไรวะ อาบน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยครับไอ้ระบบเนี้ยผมก็ เหมือนส่งตัวละครมาอาบน้ำทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย จะได้คงได้ของอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้หอคอยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ arena นะครับ arena เดี๋ยวผมให้ดู ดูได้ไหม นี่ที่หนึ่งก็ประมาณนี้เซิร์ฟผม ยิน3ดาวนะฮะ ก็เซิร์ฟผมยังไม่ค่อยมีสุลต่านอันนี้เปิดกระชา มีอยู่5ใบอยู่แล้ว แล้วก็เพชรเปิดเพิ่มนะฮะเดี๋ยวจะมีตู้ limited มานะฮะอันนี้ เฮ้ยกดผิดอันนี้มันเปิดฟรีนะฮะ เกือบ อันนี้ก็ตู้ฟรีซ้ายมือไม่ค่อยดีนะตู้นี้ดีกว่านะ จะมีการันตี200นะประมาณนั้น ผมก็ซื้ออีก5ใบ นี่ผมก็เปิดนะฮะ ก็เค็มอยู่นะกระชาไม่ต้องพูดถึงนะ ได้ตัวยาก โอ้อันนี้จำชื่อไม่ได้ลืม โอ้โห เข้มนะ ผมเปิดสัก10ใบนะ เพชรมีเยอะอยู่ เอาจนการันตีอ่ะนะ ได้อยู่นะ โอ้เห็นไหมเกลือมากเลยเห็นไหม <laughs> โอ้โคตรเค็มเนี่ยต้องเอาให้ได้200นะ พอ หรือไม่ก็เก็บไว้รอเลยตู้นี้ติดก็ได้ประมาณนี้เนาะ จะไปเปิดเลยก็เก็บเลยประมาณ 6,000 แล้วก็มีกิจกรรมแจกเยอะแยะมี quest ให้ทำนะเนี่ยรับของนะเยอะแยะไปหมดนะ ก็มีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ตรึม นี่ฮะ ได้500ได้เศษอย่างไรที่ผมบอกว่า เบียร์คุยะเอ้ยพระเอกร่างแรกเก็บไว้ได้นะมันจะอัพ แจกเศษมาอัพเยอะมากนะเวลาอัพก็สบายนะเวลาอัพก็ ง่ายๆครับ นี่มันจะมีให้กด นี่อัพ ขอบนะฮะทำขอบ อันนี้ น่าจะ up level นะฮะอันนี้ skill นะฮะ นี่ฮะกลุ่มดาวนะผม เห็นไหม พอมีเศษแล้วอัพเป็น4ดาว skill ก็จะเปิดอะไรเงี้ย มันมีเยอะครับเศษ แล้วอัพไปเลเวล150ได้ประมาณนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะก่อนเปิดจริงเดือนมีนาคมเดี๋ยวจะทำคลิป รีวิวเรื่อยๆนะฮะแล้วแต่ จังหวะที่ว่างนะครับ ตอนนี้ก็ดูประมาณนี้ไปก่อนนะก็หวังว่า เพื่อนๆคงอยากจะเล่นกันแล้วแหละแต่มาดู gameplay ก็ประมาณนี้นะกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ